สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิทยาศาสตร์ประถมศึกษา ep4 จะเป็นเนื้อหาเรื่องบอก ขอให้นักเรียนตั้งใจศึกษาได้เลยค่ะ บอก ดอกเป็นอวัยวะของพืชดอกที่ใช้ในการสืบพันธุ์ ดอกของพืชแต่ละชนิดแตกต่างกันไปตามลักษณะเฉพาะตัว ดอกเป็นอวัยวะที่สำคัญของพืชใช้ในการสืบพันธุ์ ดอกอาจอยู่บริเวณกิ่งก้านหรือที่ปลายยอด ดอกแต่ละชนิดมีรูปร่าง ลักษณะ และสีแตกต่างกัน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะตัว ดอกจะมีส่วนประกอบ4ส่วน แต่ละส่วนทำหน้าที่ต่างกัน ดังนี้ 1. กลีบเลี้ยง อยู่ติดกับฐานรองดอก ส่วนใหญ่มีสีเขียว อาจมีหลายกลีบ ขณะที่เป็นดอกตูมกลีบเลี้ยง ทำหน้าที่หุ้มส่วนประกอบภายในดอกไว้ เพื่อป้องกันอันตราย 2. กลีบดอก อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไป มีหลายกลีบ และมีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม บางชนิดมีกลิ่นเหม็น บางชนิดไม่มีกลิ่น โดยที่บริเวณโคนกลีบดอกจะมีน้ำหวาน ทั้งนี้การมีสีสัน มีกลิ่นหอม และมีน้ำหวานเป็นการล่อแมลงมาตอมเพื่อช่วยผสมเกสร 3. เกสรเพศผู้ อยู่ถัดจากกลีบดอกเข้าไป เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของพืช อาจมีหลายอัน เกสรเพศผู้มีส่วนประกอบที่สำคัญ คือ ก้านชูอับเรณูและอับเรณู ซึ่งภายในมีละอองเรณูที่ใช้ในการผสมกับออวุลหรือไข่ เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ 4. เกสรเพศเมีย อยู่ตรงกลางดอก ส่วนใหญ่จะมี1อัน และมีส่วนประกอบที่สำคัญ คือก้านชูเกสร ยอดเกสรเพศเมียและรังไข่ซึ่งจะอยู่ติดกับฐานรองดอก ภายในรังไข่จะมีออวุลหรือไข่ ซึ่งเมื่อได้รับการผสมจากละอองเรณูของเพศผู้จะพัฒนาเป็นเมล็ด เมื่อนำเมล็ดไปลูกก็จะเจริญเติบโตเป็นพืชใหม่ต่อไป ภาระงานคาบนี้คือ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุด ข้อ 1 โดยทั่วไปดอกมีส่วนประกอบกี่ส่วน ได้แก่อะไรบ้าง ข้อ 2 ส่วนใดของดอกที่ทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงาน ตามเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ พบกับคุณครูลัดดาวัลย์ได้ใหม่ใน EP ถัดไป สำหรับคาบนี้ สวัสดีค่ะ